Do you want to know?
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่บุ้งกี่ทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sakura Game ค่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องช่องพี่บุ้งกี่ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตซากุระจีนใหม่ๆจากทางช่องนั่นเองค่ะ และวันนี้เปิดคลิปมาก็สวยงามเลยค่ะ เป็นชุดประจำเดือนนั่นเองก็คือชุดนี้เลยค่ะทุกคน เป็นชุดกระต่ายน้อยน่ารักมากๆเลย ก็สามารถรับชุดได้แล้วนะ แค่สองอาทิตย์เองก็ได้ทั้งทรงผมทั้งชุดแบบนี้ไปครองเลยนะคะทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่ทันก็คือไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นประจำเดือนนั่นเอง เป็นชุดประจำเดือนมีนาคมนั่นเองค่ะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ เป็นชุดที่ไม่ต้องไม่ต้องล็อกอินประจำวันน่ะ แต่เป็นชุดที่ทางซากุระจีนอัปเดตมาให้ เป็นชุดจีนน่ารักน่ารักแล้วก็มีเนี่ยทรงนี้ก็จะเป็นทรงผมที่มากับชุดนี้เนาะ แล้วก็จะมีเครื่องประดับผมด้วยนะทุกคนที่มาพร้อมกับชุดนี้เอง เป็นไงสวยกันไหม เป็นสีชมพูน่ารักมากๆเลย สายที่แบบชอบทำละครสั้นต้องไม่พลาดเลยนะ น้องๆคนไหนที่ลงไม่เป็น ดาวน์โหลดซากุระจีนไม่เป็นก็อยู่ที่คลิปปักหมุดเหมือนเดิมเลยนะคะ พี่บุ้งกี่ปักหมุดไว้ให้แล้วง่ายมากๆเลย แล้วก็ชุดนี้ค่ะชุดสีฟ้าสวยไหมล่ะคะ มากับทรงผมน่ารักน่ารัก เราก็ไปเปลี่ยนสีตาให้เป็นสีฟ้าเข้ากับชุดมากเลย พอเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเราก็ลองมาขยับตัวภายในเกมกันค่ะ เป็นไงคะเวลาน้องเขาขยับตัวแล้วสวยใช่ไหมล่ะคะชุดนี้ ต่อจากชุดนี้ก็เป็นชุดจีนนี้เลยเป็นไงล่ะ เออ ไอ ดี ไอ ดี แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าการสร้างเหรอ สร้างบ้าน สร้างของตกแต่งภายในเกมของจีนน่ะ มีสวยๆเยอะเลยนะ นี่ก็เป็นเบื้องต้นที่พี่บุ้งกี่เอามาประกอบฉากให้ดู เป็นไงคะ อลังการงานสร้างไหม อย่าลืมกันนะคะ น้องๆทุกคนอย่าลืมล็อกอินเอาชุดน่ารักน่ารักประจำเดือนนี้กันนะสำหรับตัวพี่บุ้งกี่ก็ได้แล้วนะ และก่อนจากกันค่ะพี่บุ้งกี่ขอฝากอีกสองช่องของพี่บุ้งกี่ด้วยนะคะ ก็คือช่องซากุระสตอรี่แล้วก็ซากุระหลอนนั่นเองค่ะ มีเรื่องราวหลอนๆสยองขวัญแล้วก็อีกช่องก็จะเป็นแนว sad story เรื่องราวเศร้าๆนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่บุ้งกี่ไว้นะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากทางช่องนั่นเองค่ะ บ๊ายบาย